ทางออกที่ 3-4 เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามาจากสถานีสำโรงพี่น้อง บนถนนไฟฟ้า BTS เนาะพี่น้องเนาะ บนถนนสุขุมวิทนั่นเอง บ่าวโบ้จะไปสถานีสายสีเหลือง เฮลโล สวัสดีครับ นี่ครับ เทพารักษ์พี่น้องครับ ด้านซ้ายมือท่านผู้ชมครับ จะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่นเองพี่น้อง ปาด บนสกายวอล์กพี่น้องเอ๋ย นี่แหละคือเส้นทางที่บ่าวโบ้จะไปมื้อนี้พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ป๊าด บนสกายวอล์กที่ย่างเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บนด้านบนหัวบ่าวโบ้จะเป็นรางรถไฟฟ้า BTS ที่มุ่งหน้าไปเคหะสมุทรปราการพี่น้อง ด้านซ้ายมือนี่คือไฮไลท์เลยพี่น้อง เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองโมโนเรลพี่น้องครับ เริ่มต้นจากสถานีเลยพี่น้อง เริ่มต้นจากสถานีแหละ นี่แหละ <laughs> ลิ้นพันกัน รถไฟฟ้า BTS ครับพี่น้องครับ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นี่คือถนนสุขุมวิทพี่น้อง มุ่งหน้าไปทางสมุทรปราการเด้อพี่น้องเด้อ ด้านซ้ายมือของบ่าวโบ้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลืองพี่น้อง ปาดติโท ปาดติโท มื้อแรกพี่น้อง ผู้คนก็ถือว่าครึกครื้นพี่น้อง เป็นการเปิดใช้ของมื้อวันที่ 3 เองพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่ามื้อแรกพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นะ เพิ่นเปิดให้ใช้บริการฟรีพี่น้อง 1 เดือนเด้อพี่น้องเอ๋ย จากสถานีนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบ้อยู่ที่ถนนพี่น้อง ถนนสุขุมวิท หรือว่าอยู่บนสถานีสำโรงพี่น้อง รถไฟฟ้า BTS จะไปเชื่อมต่อนี่เลยพี่น้อง รถไฟฟ้าสายสีเหลืองโมโนเรลเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ถ้าบ่าวโบ้เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาล่ะพี่น้อง บ่าวโบ้จะเดินทางไปสัมผัสแรกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการเดินทางของบ่าวโบ้ ก็ถือว่ามื้อแรกแหกหมานพี่น้องเอ๋ย ที่บ่าวโบ้มาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวไก่บ่ได้มามื้อนี้ บ่าวโบ้มาเปิดทางก่อน มื้อหน้าบ่าวโบ้จะพาบ่าวไก่มาอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ๋ย บนสกายวอล์กแห่งนี้ ว้าว <laughs> ยังเอี่ยมอ่องใหม่เลยพี่น้อง เอ้า บ่เชื่อบ่าวโบ้เด้อพี่น้องเด้อ ทางออกที่ 2 ตรงไปพี่น้อง นี่คือสถานีสำโรง ว้าว พี่น้องเอ๋ย นี่คือสถานีสำโรงพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวบ่าวโบ้จะไปสัมผัสและ <laughs> ไปพบพ้อกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ตื่นเต้น ตื่นเต้นฮะ สายสีเหลืองเป็นครั้งแรกของชีวิตพี่น้อง เพราะว่ารถไฟฟ้าเส้นนี้เพิ่นก็ถือว่าเพิ่งเปิดใช้บริการเนาะพี่น้องเนาะ เปิดใช้บริการอย่างเป็นทางการของวันที่ 3 มื้อนี้เองพี่น้องเอ๋ย เอา ไปลองสัมผัสเบิ่งว่าสิเป็นเฉกเช่นไรเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดินทางไปเลยกันแล้วกัน ผู้คนถือว่าครึกครื้นพี่น้องเอ๋ย บนสถานีนี่ ว้าว โอ้โห มื้อแรกพี่น้อง ว้าว พี่น้องเอ๋ย สัมผัสแรกที่ย่างเข้ามาพี่น้อง หรูหราอลังการขนาดเลย สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองพี่น้อง โมโนเรล ว้าว สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน มื้อนี้บ่าวโบ้อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสำโรงแล้วพี่น้อง หลังจากที่เดินทางมาจากแพร่กษาพี่น้อง บนถนนไฟฟ้า BTS พี่น้อง มาแยกตรงนี้ วันนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าจะไปสัมผัสกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเหมือนครั้งแรกของชีวิตเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นสถานีมื้อแรกที่เพิ่นเปิดให้บริการ เอาล่ะพี่น้อง มื้อนี้ความตื่นเต้นและความสวยงามครั้งแรกสิเป็นจั่งใดก็ฝากทุกท่านรับชมไปพร้อมๆ กับบ่าวโบ้เลยก็แล้วกัน ไป เอาละพี่น้อง บ่าวโบ้ก็เริ่มก้าวขาแรกขึ้นมาเลยพี่น้อง บนนี่เลย สะพานที่เป็น ว้าว อิหยังเนาะพี่น้อง บันไดเลื่อน อ้าว เอาละ ปลายทางบ่าวโบ้อยู่ที่หัวหมากก็แล้วกันพี่น้อง ว้าว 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 พี่น้องเอ๋ย แทน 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 วินาทีแรก วินาทีแรกพี่น้อง ว้าว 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 นี่คือสถานีเริ่มต้นเลยพี่น้อง บนสถานีสำโรง ว้าว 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 พี่น้องเอ๋ย โอ้โห แปลกใหม่พี่น้อง รางมันเป็นรางเดี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห มาแล้วพี่น้องเอ๋ย ป๊าด ผู้คนเต็มเลยพี่น้อง ว้าว นี่คือรถไฟฟ้า YM15 พี่น้อง รถไฟฟ้าสายสีเหลืองโมโนเรล นี่คือหน้าตาพี่น้องเอ๋ย โอ้โห บัด ครั้งแรกเลยก็ว่าได้พี่น้อง ทักทายสบายดีบ่าวไก่เด้อ มื้อนี้บ่าวไก่บ่ได้มา บ่าวไก่บ่ได้เห็น มื้อนี้บ่าวโบ้มาก่อนหมู่มาก่อนพวกเลยพี่น้องเอ๋ย <laughs> นี่คือสถานีสำโรงพี่น้องเอ๋ย ฮัด คนคือหลายแท้ โว้วโว้วโว้ว พี่น้องเอ๋ย คนคือหลายแท้ คนคือหลายอีหลี คนคือหลายออหลอ พี่น้องเอ๋ย กำลังหลั่งเข้าไปบนสถานีรถไฟฟ้าพี่น้อง นี่คือรถไฟฟ้าสถานี สำโรงพี่น้อง นู้นก็จะเป็นรถไฟฟ้า BTS พี่น้อง สถานีสำโรงที่เชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแห่งนี้ ผู้คนหลายพี่น้อง บ่าวโบ้เองรอขบวนหน้ากะแล้วกันพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ว้าย ออนซอนเด้ ออนซอนหลาย ท่านผู้ชม บอกกันเลยว่าตอนนี้ผู้คนกำลังเต็มขบวนทุกสถานีทุกขบวนเลยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวโบ้จะไปสถานีหัวหมากพี่น้องเอ๋ย เริ่มต้นแรกสถานีนี้จะเป็นจังได๋ เดี๋ยวไปลองเบิ่งภาพบรรยากาศมุมสูงๆ และกะรถแล่นความนิ่มนวลจะเป็นจังได๋พี่น้อง เพิ่นบอกว่ารถคันนี้บ่มีคนขับพี่น้องเอ๋ย <laughs> ด้วยระยะทางเกือบๆ 30 กิโลเมตรพี่น้อง จากสถานีสำโรงเนาะพี่น้องเนาะ ไปสิ้นสุดอยู่สถานีหัวหมาก เดี๋ยวลองเบิ่งกันแล้วกันว่าสิเป็นจังได๋ โอ้ รอคอยจักหน่อยเลยพี่น้อง รอคอยจักหน่อย รอคอยอีกจักนิดพี่น้องเอ๋ย ว้าว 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 บ่มีคนขับอีหลีเลย บ่มีคนขับอีหลีเลย มาเบิ่งสัมผัสกันแบบใกล้ๆเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้ แบบใกล้ๆ แบบชิดๆเลย อ้าว ปิดแล้วประตูพี่น้องเอ๋ย จะแล่นไปสถานีหน้า ว้าว ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ความนิ่มนวลบ่ได้ยินเลย อุ้ย แล่นตาม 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 ปาดติโธ่ ปาดติโธ่ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย โอ้ สังเกตเห็นรางรถไฟฟ้าพี่น้องเอ๋ย จะเป็นรางแบบรางเดี่ยวพี่น้อง เงียบ นิ่ม สุดยอดอีหลี <laughs> ผู้คนก็ถือว่าหลายเด้พี่น้อง หลายแล้ว เพราะว่าจากที่บ่าวโบ้สังเกตเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นวันหยุดวันที่ 3 พี่น้อง เป็นวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ บนสถานีสำโรงแห่งนี้พี่น้อง YL23 พี่น้อง สำโรงพี่น้อง สถานีสายสีเหลือง เบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้อง อันนี้คือรางเลยพี่น้องเด้อ รางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองโมโนเรล เอาไฟสีเขียว โว้ว พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ถือว่าเป็นความแปลกอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง สำหรับบ่าวโบ้บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้มาลองพี่น้อง มาลองสัมผัสบนสถานีนี้ เริ่มแรกจะเป็นจังได๋พี่น้อง ก็ถือว่าฝากติดตามเป็นกำลังใจกันแล้วกัน ถือว่าเป็นก้าวแรกของบ่าวโบ้เลยกันแล้วกันพี่น้อง บนสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแห่งนี้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโบ้จะขึ้นรถไฟฟ้าไปว่าความประทับใจหรือว่าความตื่นเต้น และก็ความอลังการของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสายนี้จะเป็นจังได๋พี่น้อง ความตื่นเต้น ผู้คนก็มากหน้าหลายตาพี่น้อง โดยเฉพาะเป็นนักท่องเที่ยว หรือว่าท่านผู้ชมที่ครองคอยสถานีรถไฟฟ้าแห่งนี้ เพราะว่ายาวนานอีหลีพี่น้อง รถติดขนาดเลยก่อนที่มีการก่อสร้าง หวังว่าการ รถไฟฟ้าก็ถือว่าจะเป็นการระบายรถติดอีกได้หลาย บ่หลายก็คงน้อยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้เองก็สิขึ้นรถไฟฟ้าไปแล้วพี่น้อง ฝากทุกท่านติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สิลาไปเพียงเท่านี้ ขอตัวไปก่อนพี่น้อง ติดตามคลิปบ่าวโบ้คลิปหน้าก็แล้วกัน ว่าจะขึ้นรถไฟฟ้าไปเป็นแบบใด ก่อนจากลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง <laughs> สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันพี่น้องครับ สำบายดี สวัสดีครับ